สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ร้อนนะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์เนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือว่าสายไฟไหม้อยู่นะครับ นะครับ เป็นรอยไหม้นะครับ ตรงเบรกเกอร์ขั้วเบรกเกอร์ตรงไฟเข้านะครับผม เส้นที่ไหม้นี่ก็คือเป็นเส้นเส้นไฟนะครับ ส่วนเส้นที่ไม่ไหม้เนี่ยจะเป็นเส้นสายดินนะครับ เราก็จะได้ทำการ เปลี่ยนเบรกเกอร์นะครับ เครื่องนี้มันจะไม่มีปัญหานะครับ มีแค่เบรกเกอร์นะครับ สายไฟไหม้นะครับ เส้นที่เป็นสายไฟนะครับผม ครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อเอ่อ เบรกเกอร์มาใหม่แล้วนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเบรกเกอร์ที่ป้องกันไฟดูดได้นะครับ ตัวนี้ เบรกเกอร์กันดูดนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นเบรกเกอร์ทั่วไปจะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม มันจะมีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม reset ปุ่ม test นะครับ ปุ่ม reset หรือว่าปุ่ม reset เวลากดตัวนี้เนี่ยมันจะเด้งกลับนะครับ แต่ว่ามันต้องมีไฟนะครับ ถ้าไม่มีไฟมันจะไม่เด้งนะครับ อันนี้เราได้ซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าอันเก่ามันเสียนะครับ ที่ที่เราได้ทำการ ไปแกะออกนะครับ ตรงนี้ขั้วตรงนี้มันละลายนะครับ สงสัยเขาต่อไม่แน่นนะครับ ก็คือว่าถ้าขันน็อตไม่แน่นเนี่ย มันจะขั้วมันจะร้อนร้อนแล้วก็จะไหม้แบบนี้นะครับ ถ้าขัน ขันไม่แน่นนะครับ อันนี้จะเสียนะครับใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายขาตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปประกอบใส่นะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเราต้อง test ก่อนนะครับ ว่ามันจะ เอ่อเวลาที่เรา เวลาที่เราเปิดแล้วนะครับ ว่า มัน ติดดีหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ เวลาที่เรา on switch นะครับ มันต้องติดนะครับ โอเค test เราเช็คก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้อันนี้นี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ข้างนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เสียไปแล้วนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นี่เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะจะเอาขาย้ายขามาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะ เอาไปใส่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ให้เราใส่ขาขาตัวรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่กันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ราคาก็แพงอยู่นะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาไปติดตั้งที่เครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆครับพอติดตั้งเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องนี้มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีแต่ว่าเบรกเกอร์มันเสียเฉยๆนะครับเราเปลี่ยนเบรกเกอร์ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ